ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
กาอะไรกัน
เท้านี่ป่าพุ่ง เท้าเท้านี่เป็นออกมาเนี่ยเย็ดว่าเพื่อนเลยห้าตัวเลย เอ้ยสี่ตัวฮะ
จ่ายอะไรเนี่ยป่าปุง ป่าปุงนี่จ่ายอะไร
เนี่ยกุ้งเป็น เนี่ยอะไรว่าเพื่อนเลย ขายไปจะ ตัวเลยเดี๋ยวขายเต็ม
นี่ตัวแต่ไหนเนี่ยไก
เหลือแต่นัดนี้ลู่ลอยลู่ลอยยุบลอยเจ็ดตรงนั้น
ตามที่ตัวอะไรอยู่
อืมเสี่ตัวสี่ตัว
จ่ายเนี่ยต้องตัว
กุ้งอ่ะ ครับ
เว้ยมีแต่ไกลเลย
กันก็เบิ้ลเลยขนาดตัวเอียด
สามสี่ตัวแล้วมั้ง
เดี๋ยว
ดีกันแล้ววันนี้อยู่นะ
อืม
เราไปจากกันเลย ที่ตัวเกี่ยวกับตามที่ตัวอะไร
สี่ตัวนี้
สี่ตัวนี้
ตัวนี้เอียดว่าเปือนเต่าเต็ด ลูก ไอ้นูซ้ำลูกว่าเป็นนัวเลยร่องตัวตัวใหญ่ก็เอาไปเลยแต่ว่า ลำ เนี่ยเอียดว่าเปือนเลย
ไปด้วย
อันลำเนี่ย แต่ตัวใหญ่ก็เอาไปเสียเลย เศร้าเฉียกเลยเหรอ